สวัสดีครับผม วันนี้เราพาออกมามาเป็นป่ามันกับป่าหญ้านะครับ วันนี้เหยื่อที่เราใช้ก็เป็น มันสำปะหลังนะครับผม ดักป่ามันแล้วก็ใช้เหยื่อมันนะครับนี่ครับ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ วันนี้เราก็ออกมาใช้กับคู่ เป็นกับดักโมดิฟายของเราเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง นี่ครับกับดักของเรา นี่ครับผมลักษณะนี้ เสียบด้วยเหยื่อมันนะครับ วันนี้น้ำหอมไม่ต้องใช้นะครับ นี่ครับเราดักไว้ตรงนี้แล้วหนึ่งหลัง แต่ว่าเราไล่ดักมาเกือบหมดแล้วนะครับเกือบหมดอีสับแล้ว มาดูตรงนี้กันครับผม นี่ครับพี่น้องเหยื่อมันนะครับ ดักไว้นี่ แล้วก็มีรอยขุดใหม่ๆอยู่นะครับผม ทางวิ่งไปนู่นครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม วันนี้เราก็มากับพันจ้าบนะครับผมนู่นครับพันจ้าบดักอยู่ในป่า ตอนนี้ก็ดักเสร็จเรียบร้อย วันนี้เราพามานอนค้างคืนนะครับ แล้วเรามาเจอกัน รอบแรกประมาณทุ่มครึ่งครับผม ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มแล้วนะครับผมนู่นครับให้พันจับไปละหลังแรกตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับถ้ามีแต้มเราถ่ายดูอีกหนึ่งที แล้วเราละขึ้นไปนี่เลยครับผม นี่ครับวันนี้หมายป่ามันล้วนๆนะครับ นี่ครับผม ให้พันจับไปเก็บมาเมื่อกี้หนึ่งแต้มนะครับพันจับมาโชว์แต้มหน่อยครับ โอ้โหแต้มสวยครับพี่น้อง แต้มแรกแต้มหมานถือว่าใหญ่เลยนะครับนี่ แล้วก็มาหลังนี้ครับพี่น้องนี่ครับกระดาษขาวๆเรียบร้อยครับพันจับ ปลดนะครับผม มาแล้วครับแต้มที่สองวันนี้
เต็มสวย
เหยื่อมันสำปะหลังนะครับไซส์เท่ากันเลยพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อข้างหน้าครับ เมื่อกี้แต้มสองตามมาครับพี่น้อง พันจับว่าตรงนี้มีแต้มอีกแล้ว
แต้มสวยๆเลยครับ
ไหนครับ โอ้โห ไซส์สวยครับวันนี้ นี่ครับดักหน้าปักรูเหยื่อมันสำปะหลังนะครับ วันนี้ เมื่อกี้เก็บมาอยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้องเดินมา มีอีกหนึ่งแต้มครับผมนี่ครับ ไซส์เท่ากันหมดเลยนะครับ นี่ครับหนูมันเพิ่งย้ายเข้าใหม่นะครับทางยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็พอมีขุยมีอะไรมั่งนะครับผม
แต่ก็พอดูออก
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนี่ครับผมข้างหน้าเครื่องหมายขาว นะครับ สัญลักษณ์ของเรา มาเกาะนี้นะครับ ผมเกาะนี้น่าจะมีสักสามสี่หลัง มาหลังนี้มีแต้มแล้วนะครับผมนี่ครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่เท่าไหร่พันจับ
แต้มที่ห้าครับ
แต้มนี้แต้มที่ห้าแล้วครับผม พี่น้องปลดมาเมื่อกี้ธงสีชมพู อยู่ตรงนู้น มาตรงนี้มีแต้มแล้วครับผม นี่ครับแต้มที่หกติดๆเลยครับ ถังมันวิ่งอยู่ข้างในนู่นขาวๆนู่นนะครับ เดินตามพานจับมาไม่ทันนะพี่น้องพานจับนั่งปลดไปแล้วไหนครับพานจับ แต้มนี้แต้มที่เท่าไหร่ครับผม
จำไม่ได้ครับ
โอ้หมานครับวันนี้ถือว่าหมานเลยครับ พี่น้อง วิ่งเข้าไปนี่หนึ่งตัวนะครับเข้าไปในป่า แต่มันได้ยินเสียงเราเดินมา มาตรงนี้มีแต้มอีกแล้ว นี่ครับผม แต้มสวยๆสวยงามมาก ตัวนี้น่าจะเป็นหนูปีที่แล้วนะครับนี่ครับ
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์นะครับหนูตัวนี้ นี่ครับผมเก็บมาเมื่อกี้ธงขาวๆนี่นะครับที่ว่าหนูวิ่ง เดินเลาะมาคันนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม แล้วก็มี น่าจะตรงนี้ครับอีกหนึ่งหลัง ไปเราเดินไปดูก่อนพันจับเลยครับ ให้พันจับนั่งปลดอยู่นี่เราข้ามดูตรงนี้ ว่าหลังนี้จะมีแต้มอีกหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยพันจับ สุดยอดครับผม หมานติดๆเลยนะครับ นี่ครับแต้มใหญ่ซะด้วยหลังนี้ นี่ครับผม เราให้พานจ้าบไปละฝั่งนู้นนะครับผมนู่นครับแสงไฟ เรามาเลาะฝั่งนี้ นี่ครับผม โดนอีกแล้วครับ หมานจัดครับวันนี้พี่น้อง ไม่รู้แต้มที่ไหร่แล้วนะครับ ยังกลับเลยยังเหลือเยอะมากเลยครับผม เก็บมาเมื่อกี้อยู่ข้างหลังนะครับโดนอีกแล้วโอ้โห สุดยอดนี่ครับผม มันหมานเลยครับวันนี้ ไปลุ้นก่อนนี้นะครับผมก่อนนี้น่าจะมีสัก สี่ห้าหลังครับผม ดูหลังแรกตรงนี้เครื่องหมายโอ้โหหมานเลยครับผม
เรียบร้อยครับ
หลังแรกโดนซะแล้ว นี่ครับเราใส่ไว้ข้างบนนู่นนะครับใส่บนทาง นี่ครับแต้มสวยอีกแล้วแต่เราเลาะไปนี่เลยนะครับนี่เครื่องหมายของเราขาวๆเจอนะครับ ห้องปลดเมื่อกี้ตรงนี้หนึ่งแต้ม ที่ให้ผ่านจ้าปลดนะครับเครื่องหมายของเรา แล้วก็ที่เราถ่ายมาให้ดูนี่นะครับเครื่องหมาย หมายอีกแล้วครับผม แต้มถือว่าใช้ได้เลยนะครับไซส์เดียวกัน แต้มนี้เป็นแต้มที่สิบเก้าแล้วครับของค่ำคืนนี้รอบแรกนะครับอีกกลับเรายังเหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อยาวๆโอ้หลังนี้มันเกิดอะไรขึ้นพันจับ นู่นครับผมใส่ว่าอยู่ข้างล่างนู่น มันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่ครับแต่กลับไม่ลั่น อะไรครับพันจับ เกาะนี้มาแต้มที่สามแล้วนะครับพี่น้อง หมานจัด
ไฟเท่ากันเลยครับ
ไซส์เดียวกันเลยครับผม นี่ครับ ทางวิ่งแบบอลังการงานสร้างนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้ที่ว่าแต้มนู้นเป็นแต้มที่ยี่สิบนะครับแต้มนี้แต้มที่ยี่สิบเอ็ด ไซส์สวยเลยครับผม พันจับดูงาน ความน้ำแดงลงครับผม แต่เราโดนลิขสิทธิ์ โดนแบนช่องอีกนะครับ มาครับผม ลุ้นกันต่อยาวๆ ค่ำคืนนี้น่าจะ หลายนาทีครับคลิปนี้ เกาะนี้มาแต้มที่เท่าไหร่แล้วพันจ้าบ เกาะนี้แต้มที่หกนะครับผมนี่ครับติด อยู่ข้างในนู่นนะครับเดี๋ยวให้พันจ้าบ จับมาแล้วเราค่อยดูกันทีหลังนะครับผม เชือกตึงเป๊ะครับพี่น้อง ตอนนี้มาอีกหนึ่งหมายนะครับพี่น้อง ยังเหลืออีกสองหมายนะครับทะละหมายนี้เสร็จเรียบร้อย หมายนี้มามีแต้มมาแล้วครับผม นี่ครับพันจับโชว์นะครับ หมานจัดครับแต้มนี้แต้มที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ไปลุ้นกันต่อ นี่ครับ ใช้เหยื่อมันสำปะหลังนะครับน้ำหงน้ำหอมไม่มีครับ
เหยื่อบ้านๆครับ
ดักป่ามันแล้วก็ใช้เหยื่อมันนะครับผมเหยื่อที่ว่าเขาเคยกินนะครับได้ตัวแน่นอน ที่เก็บมาตรงนี้นะครับผมนี่ครับ เดินมามีแต้มอีกแล้วแต้มนี้แต้มที่ยี่สิบสอง คนนี้ก็ จะถ่ายแต่ตอนติดให้ดูนะครับผม นี่ครับ ใส่สวยๆปลดมาเมื่อกี้โดนอีกแล้วครับพี่น้อง คืนนี้น่าจะได้หาบครับผม นี่ครับแต้มที่ยี่สิบสาม ของเราก็น่าจะเหลืออีกหลายหลังมากเลยครับผม นี่ครับหมายก็รกๆแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ถ้าบุกแล้วก็ได้ดีหน่อยนะครับ เก็บมาเมื่อกี้นู่นนะครับผมพี่น้องเครื่องหมายขาวๆอันนู้นแต้มที่ยี่สิบสาม มาตรงนี้มีอีกหนึ่งแต้ม แต้มที่ยี่สิบสี่แต้มนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นอาณาจักรคุยของเขาเลยนะครับ กลางป่ามันนู่นครับคุยเบลอเบล่า มีต่อไหมครับพันจ้าบตรงนี้
ตรงนี้เหมือนกันนะครับ
นะครับลุ้นตรงนี้เลยว่าโดนหรือเปล่า เป็นไงครับพันจ้าบเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อยเค
ติดติดครับผม พันจ้าบโชว์แต้มหน่อยครับ นี่ครับผมไซส์เท่ากันเลย นี่ครับเมื่อเราตรงนี้เราไม่ได้ตัดคลิปเลยนะครับ พี่น้องตรงนี้สี่หลังสี่แต้มครับ มาตรงนี้มีอีกแล้ว นี่ครับผม แต้มนี้ลดลงมาเรื่อยเลยครับไซส์ ไซส์ลดลงมานิดนึงครับแต่ก็ยังหมานอยู่ พี่น้องเมื่อกี้ปลดมาแต้มที่ห้า เกาะเดียวครับนี่ครับผมไซส์เดิมไซส์เดียว
บอกเลยครับคืนนี้
หมานสุดๆอาจารย์บอกมันครับคืนนี้
มันมัน
นี่ครับดักไว้
โชว์เหยื่อหน่อยครับ
หมายก็นี่ครับผม นี่นะครับมันล้วนๆมันจับเสียบให้ เอฟ ซี ดูครับ
นี่ครับ
ไม่มีน้ำหงน้ำหอมทั้งสิ้นนะครับผม เราไม่ต้องซื้อมันเปลืองตังค์ครับน้ำหอม ดักแบบธรรมดาธรรมชาติครับ ถ้ามีตัวยังไงก็โดนครับผม นี่ครับวิธีการใส่ของเรา นี่ครับกับ Modify ชุดเดิมที่ว่าไปเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อรอบสองครับคืนนี้เรามาสองรอบ แล้วก็รอบเช้าหนึ่งรอบครับผม ไปลุยกันต่อยาวๆครับตอนนี้เราก็น่าจะละหนูไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผลงานรอบแรกของเรา นี่ครับ สี่สิบสี่แต้มครับผมรอบแรกเหยื่อมันสำปะหลัง กับไม้ป่ามันนะครับดูครับ หน้ารถเวฟเต็มตะกร้าครับผมสุดยอด รอบแรกครับเราคืนนี้พาลากหนึ่งรอบครับผม เราไปเจอกันต่อรอบที่สองครับ นี่ครับผมผลงานรอบแรก รวมของพันเจกับพันเชนด้วยนะครับ ของเราสี่สิบห้าพันเชนยี่สิบห้า พันเจเก้านะครับผมยังเหลืออีกสองคนยังไม่ได้กลับมานะครับทีมงาน นี่ครับรอบแรกก็เฉียดร้อยแล้วครับผม สวัสดี เอฟ ซี รอบที่สองครับผมรอบนี้ก็เวลา ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ รอบที่สอง รอบแรกของเราก็สี่สิบห้าแต้มนะครับไปลุ้นรอบสองว่าจะหมานเท่าไหร่ แล้วก็รอบเช้าคืนนี้น่าจะ สนุกอยู่ครับผมไปลุ้นกันต่อ แต้มแรกของรอบที่สองครับ ครับพี่น้องสองแต้มคู่ นี่ครับผมโดนซะแล้ว นี่รอบสองนะครับ ที่ได้มาสองแต้มคู่นะครับพี่น้อง พันเจ้าเรียกมาดูโดนอีกแล้วครับผม นี่ครับ แต้มนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเลาะไล่ขึ้นไปนี่เลยครับป่ามัน ยาวขึ้นไปนี่เลยครับผม โดนอีกแล้วพี่น้องแต้มติดติด นี่ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับผมเรายัง ไม่ได้หลับได้นอน นี่ครับแต้มสวย ข้างหน้านี้มีอีกสองหลังนะพันจับ นู่นครับเครื่องหมายขาวๆ ถ้าโดนเราถ่ายดูนะครับนู่นครับ นี่ครับพี่น้องที่ว่าเราถ่ายดูเมื่อกี้นะครับที่ว่า เราพามาดูข้างหน้า พันจับว่ามีแต้มอีกแล้ว ไหนครับพันจับโอ้โห ไซส์เดิมไซส์เดียวไซส์สวยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อข้างหน้านู่นนะครับยัง นี่เพิ่งเริ่มต้นครับผมแต้มนี้แต้มที่ห้าแล้วครับ รอบที่สอง นี่ครับพี่น้องหลังนี้ เรารอบแรกเราหาไม่เจอนะครับหลง นี่ครับมา มีแต้มนะครับน่าจะติดตั้งแต่รอบแรกนี่ครับผม ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ หากลับไม่เจอครับรอบแรก หลงครับผม หาไม่เจอ แต่ก็ยังมีแต้มนะครับ ทางก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ สังเกตรอยกัดรอยหากินนะครับ พันจ้าบเรียกมาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มใหญ่ไหมครับพันจ้าบ
ถือว่าสวยครับ
หืมไซส์งามอีกแล้วพี่น้องแต้มนี้แต้มที่เท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดครับผม
รอบสองแต้มที่เจ็ดมาแล้วนะครับ
ลุ้นอีกยาวๆ
หลังนี้รอบแรกก็โดนไปนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวยังเหลือข้างหลังอีกสองแต้ม สองหลังครับไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่า มาตรงนี้เมื่อกี้นะครับพี่น้องคันนี้ เดินข้ามมา ตรงนี้รอบแรกที่ว่าเราเห็นหนูวิ่งนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมสวยเหมือนเดิม ปลดจนเหนื่อยครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับพันจ้าบ ปลดอีกแล้วหนึ่งแต้ม เดินมันเลยครับวันนี้ ถือว่า สนุกครับวันนี้ ดูแต้มครับ นี่ครับผม ใสสวย มันสับปะหลังล้วนๆไม่มี หัวเชื้อไม่มีน้ำหอมทั้งสิ้นครับผม นี่ครับพี่น้องเมื่อกี้ หนูของเราติดไม้หนึ่งแต้มแต่เราไม่ถ่ายชมนะครับ เพราะว่ามันกินกันเองเหลือแต่หัวครับผม มาแต้มนี้โหไซส์ประมาณสามขีดครับ นี่ครับผมใหญ่มากตัวนี้ นี่ครับพี่น้องเมื่อกี้ที่ว่าต้นไม้นี้ที่ว่าแต้มประมาณสามขีดนะครับกระเถิบมานิดเดียว นี่ครับโอ้โหอย่ามาสับปะหลัง ผ่านจับของเรามีเสียงดังนิดหน่อยนะครับรอบนี้ นี่ครับ ที่ว่าต้นไม้ ต้นนี้ สามขีดนะครับ แล้วก็มาขาวๆนี่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับพี่น้อง เดินมา โดนอีกแล้วครับผมผ่านจับโชว์นะครับ
บอกได้เลยว่าเหนื่อยครับ
ผ่านจับปลดหนูจนเหนื่อยครับคืนนี้ ถือว่าสุดยอดเลยครับเปิดฤดูกาลป่ามัน ครั้งแรกของปีนะครับป่ามันนี้ นี่ครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้องอีกหนึ่งแต้ม รอบแล้วหลังนี้ก็โดนนะครับ รอบนี้ไซส์ใหญ่ๆเบิ่มๆเลยครับผม หมาอีกแล้ว นี่ครับผมผลงานรอบที่สอง นี่ละมายังไม่ถึงครึ่งของอีกลับนะครับ ผ่านจับไปเก็บมาข้างในอีกหนึ่งแต้ม ลงมาครับแต้มนู้นเป็นแต้มที่สิบห้านะครับรอบของที่สอง นี่ครับดูพันจับ แต้มใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับแต้มที่สิบห้านะครับรอบที่สอง นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อข้างในนู่นนะครับผม นี่ครับหลังนี้พันจับหยิบมาโชว์ครับผม
เรียบร้อยครับ
สองหลังคู่เรียบร้อยครับผม นี่หนึ่งแต้ม มันสองร่องนะครับโดนสองแต้ม นี่อีกหนึ่งแต้ม นี่หนึ่งแต้ม
มันจะเกินแล้วนะ
แต้มนี้แต้มที่เท่าไหร่พันจับ เมื่อกี้สิบห้านี่สิบหกแต้มนี้สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ หลังจากเมื่อกี้สองแต้มคู่นะครับ มานี่โดนอีกแล้วครับผม พันจับโชว์เหยื่อมันของเรานะครับ นี่ครับผมได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าว่ามีตัวยังไงก็โดนนะครับ ถ้าหมายป่ามัน สุดยอดครับผมแต้มที่สามของเกาะนี้ เมื่อกี้ เก็บมาแล้วสิบแปดแต้มนะครับพี่น้อง เราไปลุยกันต่อข้างหน้าอีก สามหมายครับผมสามหมายก็ประมาณสักสามสิบหลังได้ครับ วันนี้ดักทั้งหมดประมาณแปดสิบหลังครับผม ไปลุ้นกันต่อข้างหน้ายาวๆครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มที่สิบเก้าพันจับเรียกเรามาแล้ว นะครับพันจับโอ้โหไซส์สวยครับ
รอบแล้วก็โดนครับ
นี่ครับผมรอบแล้วก็ติดนะครับตรงนี้ รอบนี้ก็โดนอีกแล้ว หนูวิ่งเข้าไปข้างในพันจับ พันจับ เมื่อกี้ปลดมาสองแต้มเราไม่ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนะครับ นี่ครับมาหลังนี้โดนอีกแล้ว เราไม่ได้ ตัดต่อคลิปนะครับ ก่อนนี้มีหกหลังลุ้นกันเลยครับผม หลังนี้หลังแรก มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวรอพันจับดักเสร็จเราไปลุยกันต่อครับ ไหนครับพันจับยังไม่ได้เห็นตัวหนูเลย นี่ครับผม ไซส์สวย ไปครับนำหน้าเลยครับผม
เหมือนเดิมเลยครับ
บอกไงครับ โอ้หลังนี้ไม่โดนนะครับพี่น้อง นี่ครับมันยังขาวอยู่
นี่ก็เหมือนเดิมเลยครับ
พลาดมาแล้วสองหลังนะครับหมายนี้
โดนครับ
นี่ครับผม จับส่งเสียงตรงนี้โดนแล้วนะครับ
แต่ไซส์ไม่โต
นี่ครับผมไซส์เดิม รุ่นกำลังเหมาะๆนะครับ ตรงนี้ ห้าหลังสองแต้มนะครับ นี่ผลงานรอบที่สองของเรานะครับสามสิบเก้าแต้ม สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้านะครับผม เช้านี้ออกจะสายหน่อยนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกของเราเช้านี้ ก็มาถึงตรงนี้มีอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่นี่ครับผม แต้มสองของตอนเช้า เพิ่งเก็บหลังที่สามนะครับ หลังนี้ นี่ครับผม สองแต้มแล้วครับ หลังจากเก็บเมื่อกี้มาสองแต้มนะพี่น้อง เดินเข้าไปข้างในได้อีกสองเป็นสี่ครับตรงนี้ ป่ามันน้อยๆข้างหลังเรานี่แหละครับ มาลุ้นกันต่อเกาะนี้นะครับ พี่น้อง จะมีแต้มหรือเปล่าเมื่อกี้เก็บมาอีกหนึ่งหลัง มีอีกหนึ่งแต้มครับไม่ได้ถ่ายให้ชม มาตรงนี้เมื่อคืนซัดไปสองแต้มนะครับเช้ามาไม่มีแต้มครับพี่น้อง เช้ามาไม่โดนครับตรงนี้ แล้วก็มาต่อหลังนี้ หลังนี้มันกระจายเรียบร้อยครับพี่น้อง โดนอีกแล้ว น่าจะ เป็นร้อยครับค่ำคืนนี้แล้วก็ ตอนเช้านะครับ นี่ครับผม สองอีกแล้วครับ เช้านี้ก็เก็บมาใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งป่า เช้านี้ก็อีกสามสิบกว่าแล้วครับยังไม่ได้นับแต้ม เดี๋ยวเราไปนับกันที่บ้านนะครับ